ทุกคนครับวันนี้อาจารย์ Mhee Solarcell จะมาแนะนำ 5 รุ่นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ที่ขายดีที่สุดนะครับที่ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของสวนหรือว่าท่านจะเป็นพี่น้องช่างโซลาร์เซลล์หรือว่าท่านเป็นนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์หรือร้านตัวแทนจำหน่ายปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จากโรงงาน Handuro Thailand นะครับท่านจะต้องมีปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ทั้ง 5 รุ่นนี้ติดร้านไว้เพราะว่าปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ทั้ง 5 รุ่นนี้เป็นปั๊มที่ขายดีที่สุดแล้วก็ขายง่ายที่สุดครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับอาจารย์หมีจะมาสอนว่าปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ทั้ง 5 รุ่นนี้มีสเปคปั๊มเป็นยังไงกันบ้างเหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่ทำการเกษตรกี่ไร่นะครับสามารถนะครับเปิดหัวจ่ายน้ำแบบสปริงเกอร์พร้อมๆกันเลยได้ทั้งหมดกี่หัวและปริมาณน้ำเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มีรีวิวให้ดูด้วยว่าเวลาเปิดปั๊มไปแล้วเนี่ยหอยโข่งรุ่น 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วน้ำจะไหลแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็ข่าวดีนะในท้ายคลิปนะครับอาจารย์หมีจะแจกคู่มือการติดตั้งปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองด้วยนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่ท่านดูคลิปนี้จบแล้วท่านจะสามารถติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์ได้ด้วยตัวเองครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นแรกที่ขายดีที่สุดของโรงงาน Handuro Thailand กันเลยนะครับก็รุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 1 นิ้ว 550 วัตต์ 0.75 แรงม้าครับปั๊มรุ่นนี้นะครับจะเหมาะกับพื้นที่เพาะปลูกนะครับกรณีที่มีลูกค้าหรือว่ามีพี่น้องเกษตรกรมาปรึกษาท่านนะครับถ้าหากว่านะครับพื้นที่เพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ 1 ไร่ 2 ไร่หรือว่าไม่เกิน 3 ไร่เนี่ยท่านสามารถแนะนำปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 1 นิ้วรุ่นนี้ให้กับลูกค้าของท่านได้เลยนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับมีสเปคปั๊มดังรายการต่อไปนี้ครับกำลังวัตต์ของปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 550 วัตต์หรือว่า 0.75 แรงม้านั่นเองนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์2แผงนะครับเป็นแผงแบบ mono half cell ขนาด 400 วัตต์ขึ้นไปก็ได้นะครับต่อแบบอนุกรมกันนะครับกรณีที่ลูกค้านะครับมีแผงเก่าเป็นแผงโพลีแบบ 340 วัตต์ 350 วัตต์ใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับใช้แบบ 2 แผงครับต่อมาครับปั๊มรุ่นนี้ครับสามารถดูดลึกได้อยู่ที่ความลึกอยู่ที่ประมาณนะครับ 6-8 เมตรไม่เกินนี้นะครับการส่งสูงขึ้นแท้งจากตัวปั๊มแล้วส่งขึ้นแท้งเลยนะครับแนะนำว่าเป็นแท้งสูงไม่เกิน 6-8 เมตรเช่นเดียวกันนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับสามารถส่งไกลในแนวราบนะทุกคนถ้าเป็นท่อเมนนะครับก็เป็นเมน 1 นิ้วนะครับอยู่ที่นะครับ100 เมตรถึงไม่เกิน 150 เมตรนี่คือระยะทำการของปั๊มรุ่นนี้ในกรณีที่เป็นแนวราบนะถ้าสวนของลูกค้าหรือว่าพี่น้องเกษตรกรมีเนินนะครับก็จะมีระยะการส่งที่ สั้นลงแปรผันตามความสูงของเนินของลูกค้านะครับจากสเปคนะครับปั๊มรุ่นนี้มี head ปั๊มอยู่ที่ 30 เมตร แล้วก็ปริมาณน้ำนะครับน้ำแรงเลยนะครับปริมาณน้ำอยู่ที่ 6 คิวหรือว่า 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับต่อมาครับจะเป็นคู่มือการต่อของปั๊มรุ่นนี้พี่หมีได้เตรียมคู่มือเอาไว้ให้นะครับมี 2 เวอร์ชันด้วยกันคู่มือแรกเลยครับเป็นคู่มือแพ็กเกจราคาประหยัดก็คือเป็นแพ็กเกจเบเกอร์นั่นเองนะครับวิธีการต่อก็ง่ายๆจากคู่มือนะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถนะครับติดตั้งโดยการต่ออนุกรมแผงโซลาร์เซลล์2แผงเข้าด้วยกันก็คือเอาปลั๊กตัวผู้ตัวเมียมาเสียบเข้าหากันนะครับแล้วก็ไปต่อผ่านเบเกอร์แล้วก็เข้ากล่อง control ของปั๊มเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาครับเป็นอีกคู่มือหนึ่งนะครับเป็นคู่มือของกรณีที่เป็นแพ็กเกจ full option เรียกกันว่าแพ็กเกจตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่ามี surge กันฟ้าผ่ามีสายดินมาให้เรียบร้อยนะครับก็ทุกคนครับวิธีการต่อก็ง่ายๆครับต่ออนุกรมแผง 2 แผงแล้วก็มาต่อนะครับเข้าที่ terminal ของตู้เหล็กซึ่งนะครับช่างและวิศวกรต่อสายต่ออะไรให้หมดแล้วนะครับก็นี่ก็คือคู่มือนะครับสามารถ save หน้าจอไปใช้ได้เลยนะครับปั๊มรุ่นนี้ครับกรณีที่ไปใช้กับหัวจ่ายน้ำสามารถใช้งานกับหัวจ่ายน้ำแบบไหนได้บ้างนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับเหมาะกับการใช้งานกับหัวจ่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นแบบมินิสปริงเกอร์สปริงเกอร์หรือว่าระบบน้ำหยดหรือว่าจะสูบปล่อยหรือว่าสูบขึ้นแทงก็ได้นะครับโดยกรณีที่เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับปั๊มรุ่นนี้สามารถนะครับเปิดพร้อมๆกันได้อยู่ที่ประมาณ 25-30 หัวกรณีที่ลูกค้าของท่านหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับมีพื้นที่นะครับเพาะปลูกถึงว่าปลูกไปประมาณสัก200ต้นก็แบ่งโซนเปิดเอานะครับโซนละ 25-30 หัวมี200ต้นก็แบ่งหลายๆโซนนะครับและนี่ก็คือสเปคนะครับของปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ 1 ก็คือรุ่นหอยโข่ง1นิ้ว550 วัตต์รุ่นราคาประหยัดนะครับรุ่นที่ขายดีรุ่นที่ 1 นั่นเองครับ
ต่อไปครับเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นนี้ครับจะเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 2 นิ้ว 1 แรงม้า 750 วัตต์นั่นเองนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับกรณีที่มีลูกค้าหรือว่ามีพี่น้องเกษตรกรเข้ามาปรึกษากับท่านนะครับ ถ้าหากว่าพื้นที่เพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ 3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่ ท่านสามารถแนะนำปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่น 2 นิ้วรุ่นนี้ได้เลยนะครับจุดเด่นเลยของปั๊มรุ่นนี้นะครับจะเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาดท่อส่ง 2 นิ้วที่น้ำเยอะ แต่ใช้แผงโซลาร์เซลล์น้อยมากครับใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่ 3 แผงทำให้มีราคาที่ประหยัดกับพี่น้องเกษตรกรนะครับจากสเปคนะครับของปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นนี้นะครับจะเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ที่มีกำลังวัตต์อยู่ที่ 750 วัตต์หรือว่า 1 แรงม้านั่นเองนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่แนะนำให้ใช้นะครับจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell ขนาดสัก 400 วัตต์ขึ้นไปจำนวน 3 แผงต่ออนุกรมกันก็ได้ หรือกรณีที่พี่น้องเกษตรกรหรือว่าลูกค้าของท่านมีแผงเก่าอยู่แล้ว เป็นแผง 340 วัตต์หรือว่า
350 วัตต์แบบโพลีก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับสามารถดูดลึกได้อยู่ที่ 6-8 เมตร การส่งสูงขึ้นแท้งก็คือ 6-8 เมตร เช่นเดียวกันไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็การส่งไกลแนวราบนะครับ สามารถส่งไกลแนวราบได้นะครับ 250-300 เมตรไกลมากนะครับ ในกรณีที่เป็นแนวราบนะ ถ้าหากว่าสวนของลูกค้าของท่าน หรือว่าพี่น้องเกษตรกรของท่านเป็นเนินนะครับ ระยะการส่งก็จะสั้นลงแปรผันตามความสูงของเนินนั่นเองนะครับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับจากสเปคแล้วจะมี head ปั๊มอยู่ที่ 16 เมตร ปริมาณน้ำเยอะมากครับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับให้ปริมาณน้ำอยู่ที่ 21 คิว หรือว่า 21,000 ลิตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งเยอะมากนะ ปั๊มรุ่นนี้นะครับสามารถนำไปต่อเข้าหัวจ่ายน้ำได้ทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นหัวจ่ายน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ ระบบน้ำหยดหรือว่าสูบลงสระหรือว่าสูบปล่อยได้นั่นเองนะครับกรณีที่เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับสามารถเปิดพร้อมๆกันได้เลยนะครับอยู่ที่ 30-40 หัวต่อโซน ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากว่าลูกค้าของท่านนะครับปลูกต้นไม้อยู่ที่ 200 ต้นถึง 300 ต้น ก็แบ่งโซนเปิดนะครับโซนละ 40 หัวนะครับก็มีหลายๆร้อยต้นก็เปิดหลายๆโซนนะครับและในส่วนของตัวคู่มือการติดตั้งนะครับพี่หมีได้ขึ้นคู่มือไว้ให้แล้วนะครับคู่มือที่1นะจะเป็นคู่มือแบบแพ็กเกจเน้นประหยัดก็คือแพ็กเกจเบเกอร์นะครับก็สามารถต่ออนุกรมแผง 3 แผงต่อผ่านเบเกอร์แล้วก็ต่อกล่อง control ของปั๊มได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะติดตั้งด้วยตัวเอง save หน้าจอตรงนี้เอาไปนะครับติดตั้งได้นะครับต่อมาครับเป็นคู่มือแบบ full option นะครับก็คือคู่มือแบบตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่ามี surge กันฟ้าผ่ามีสายดินช่างหรือวิศวกรต่อระบบต่อสายไฟให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตามภาพนะครับวิธีการติดตั้งนะครับท่านสามารถต่ออนุกรม 3 แผงเหมือนเดิมแล้วก็ต่อผ่าน terminal ของตู้เหล็กแล้วก็สามารถเปิดปั๊มใช้งานได้เลยนะครับก็ save หน้าจอคู่มือการติดตั้งเอาไปแนะนำกับลูกค้าหรือว่าพี่น้องเกษตรกรของท่านได้เลยนะครับและนี่ก็คือปั้มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นที่2ครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่3กันครับทุกคนครับ ต่อมาครับเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ 3 รุ่นที่ขายดีก็คือปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 2 นิ้ว 1.5 แรงม้า 1,100 วัตต์ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมมากครับเพราะว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์ไม่เยอะนะใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่ 4 แผงเท่านั้นเองนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับจากสเปคเลยนะครับจะเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ขนาด 1,100 วัตต์นะครับเหมาะกับพื้นที่เพาะปลูกนะครับเพิ่มขึ้นมาละจากเดิมนะครับรุ่นที่แล้วเนี่ย 3-5 ไร่รุ่นนี้ถ้าหากว่าลูกค้าของท่านหรือว่าพี่น้องเกษตรกรมีพื้นที่เพาะปลูก 5 ไร่ถึง 10 ไร่ให้ท่านแนะนำปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 2 นิ้ว 1.5 แรงม้า 4 แผงรุ่นนี้ได้เลยนะครับโดยสเปคนะครับปั๊มรุ่นนี้สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell ขนาด 400 วัตต์ 4 แผงนะครับต่ออนุกรมกันนะครับกรณีที่ลูกค้าหรือว่าพี่น้องเกษตรกรมีแผงเก่านะครับเป็นแผง 340 วัตต์ 350 วัตต์ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับสามารถดูดลึกได้อยู่ที่ 6-8 เมตรส่งสูงขึ้นแท้งได้ที่ 6-8 เมตรนะครับการส่งไกลแนวราบครับปั๊มรุ่นนี้สามารถส่งไกลแนวราบได้ที่ 50ถึง300 เมตรกรณีเป็นแนวราบนะครับ ถ้าหากว่าสวนของลูกค้าของท่านมีเนินบ้างนะครับ ระยะการส่งก็จะสั้นลงแปรผันตามความสูงของเนินนะครับ head ปั๊มนะครับจะอยู่ที่ 15 เมตรนะครับ ปริมาณน้ำเยอะมากครับ ปั๊มรุ่นนี้ให้ปริมาณน้ำอยู่ที่ 26 คิวหรือว่า 26,000 ลิตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับหัวจ่ายน้ำได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นนะครับ ระบบน้ำหยดมินิสปริงเกอร์สปริงเกอร์ปีกผีเสื้อหรือว่าสูบปล่อยก็ได้นะครับ กรณีที่ใช้งานกับมินิสปริงเกอร์นะครับท่านสามารถเปิดพร้อมๆกันได้ 40-50 หัวขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้ลูกค้าของท่านนะครับปลูกต้นไม้อยู่ที่ 300ถึง500 ต้นท่านก็แบ่งโซนเปิดเอานะครับ โซนละ 40ถึง50 หัวนะครับ และในส่วนของคู่มือการต่อครับก็ง่ายๆนะครับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับจากคู่มือแรกนะ เป็นคู่มือแบบเบเกอร์ทุกคนสามารถ save คู่มือเอาไปใช้งานกันได้นะครับ ต่ออนุกรม 4 แผงเข้ามาแล้วก็ต่อผ่านเบเกอร์แล้วต่อผ่านตู้ control ของปั๊มได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นคู่มือแบบ full option นะ เป็นคู่มือแบบตู้เหล็ก combiner นะครับกันฟ้าผ่าในนี้ก็จะมี Surge Protection มีสายดินมีอะไรต่างๆ ซึ่งวิศวกรแล้วก็ช่างต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถต่อตามคู่มือนี้ได้เลยนะครับ อนุกรม 4 แผงเช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือปั้มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นที่ 3 รุ่นยอดนิยมที่ขายดีมากๆครับสำหรับปั้มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ครับ ต่อมาครับทุกคนครับเป็นปั้มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาดท่อส่ง 2 นิ้วนะครับ2แรงม้านะครับ 1,500 วัตต์นี่ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นเช่นเดียวกันนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับกรณีที่นะครับลูกค้าของท่านหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับเข้ามาปรึกษากับท่านตัวแทนจำหน่ายว่ามีพื้นที่เพาะปลูก 10 ไร่ถึง 15 ไร่ให้ท่านแนะนำปั๊มรุ่นนี้ได้เลยนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือมี head ปั๊มเยอะมากนะครับปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 6 แผงนะครับตัวปั๊มนะครับจะเป็นขนาดนะครับสเปคมอเตอร์อยู่ที่ 1,500 วัตต์หรือว่า 2 แรงม้า แผงโซลาร์เซลล์ที่แนะนำให้ใช้นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell ขนาด 400 วัตต์ขึ้นไปนะครับต่ออนุกรม 3 แผงและขนาน 2 string นะครับแล้วก็นะครับกรณีที่ลูกค้ามีแผงเก่า 340 วัตต์ 350 วัตต์ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันต่อ 6 แผงนะครับอนุกรม 3 ขนาน 2 นะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับสามารถดูดลึกได้อยู่ที่ 6-8 เมตร ส่งสูงขึ้นแท้งนะครับ 6-8 เมตร เช่นเดียวกัน การส่งไกลแนวราบส่งได้ไกลมากนะครับอยู่ที่ 300ถึง350 เมตร กรณีที่เป็นแนวราบนะ ถ้าหากว่าสวนหรือว่านะครับพื้นที่เพาะปลูกของลูกค้าของท่านมีเนินบ้างนะครับ ระยะการส่งก็จะสั้นลงนะครับ แปรผันตามความสูงของเนินนะครับ head ปั๊มรุ่นนี้อยู่ที่ 21 เมตรนะครับ เป็น head ปั๊มที่เยอะมากนะครับสำหรับปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์แล้วก็ปริมาณน้ำอยู่ที่ 27,000 ลิตร หรือว่า 27 คิว น้ำก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับการนำไปใช้กับหัวจ่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นแบบปีกผีเสื้อสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ระบบน้ำหยดหรือการส่งไกลแนวราบก็สามารถใช้งานได้นะครับกรณีที่เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับปั๊มรุ่นนี้สามารถนะครับใช้กับมินิสปริงเกอร์นะครับเปิดพร้อมๆกันได้เลยนะครับประมาณสัก 60-80 หัวนะครับต่อโซนนะครับกรณีที่ลูกค้าของท่านยกตัวอย่างเช่นเป็นสวนทุเรียนมีทั้งหมด 300 ต้น 400 ต้นก็แบ่งโซนเปิดนะครับโซนละประมาณ 60-80 หัวนะครับในส่วนของตัวคู่มือการติดตั้งครับพี่หมีได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับกรณีที่เป็นแพ็กเกจประหยัดก็คือแพ็กเกจเบเกอร์นะครับก็ต่ออนุกรม 3 แผงนะครับ2ชุดแล้วก็มาขนานกันนะครับตามภาพนี้ได้เลยนะครับต่อมาครับจะเป็นคู่มือการต่อแบบแพ็กเกจ Full Option ก็คือตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่ามี Surge Protection มีสายดินนะครับช่างวิศวกรต่อไว้ให้เรียบร้อยตามภาพนี้สำหรับท่านที่นะครับสนใจก็เซฟหน้าจอคู่มือการติดตั้งเอาไปใช้กันได้เลยครับ ต่อมาครับทุกคนเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นที่ 5 นั่นก็คือปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 3 นิ้ว 2 แรงม้า 1,500 วัตต์ครับปั๊มรุ่นนี้นะครับถ้าหากว่ามีพี่น้องเกษตรกรหรือว่ามีลูกค้ามาปรึกษากับท่านตัวแทนจำหน่ายหรือว่าช่างนะครับกรณีที่มีพื้นที่เพาะปลูก 10 ไร่ถึง 15 ไร่ และต้องการใช้น้ำเยอะๆเน้นนะเน้นใช้น้ำเยอะๆท่านพี่น้องช่างนะครับหรือว่าท่านตัวแทนจำหน่ายสามารถแนะนำปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่น 3 นิ้วรุ่นนี้ให้กับลูกค้าของท่านได้เลยนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับมีกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับหรือว่า 2 แรงม้านั่นเองนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่แนะนำให้ใช้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell ขนาด 400 วัตต์ขึ้นไปต่ออนุกรม 3 ขนาน 2 เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าหากว่าลูกค้าของท่านมีแผงเก่าเป็นแผง 340 วัตต์ 350 วัตต์ poly ใช้ได้ไหมสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับปั๊มรุ่นนี้ครับมีระยะดูดลึกอยู่ที่ 6-8 เมตรส่งสูงขึ้นแท้งได้อยู่ที่ 6-8 เมตรเช่นเดียวกันนะครับการส่งไกลแนวราบครับปั๊มรุ่นนี้ส่งไกลแนวราบได้ที่ 300ถึง350 เมตรที่ท่อเมน 3 นะครับกรณีที่นะครับพื้นที่ของลูกค้ามีเนินบ้างนะครับระยะการส่งก็จะสั้นลงแปรผันตามความสูงของเนินนะครับเฮดปั๊มอยู่ที่ 17 เมตรแต่ปริมาณน้ำเยอะจริงๆครับปั๊มรุ่นนี้ให้ปริมาณน้ำมากถึง 45 คิวหรือว่า 45,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับกรณีที่ไปใช้กับหัวจ่ายน้ำนะครับก็ถ้านะครับเป็นหัวจ่ายน้ำแบบมินิสปริงเกอร์สปริงเกอร์ระบบน้ำหยดใช้งานได้หมดเลยกรณีที่เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับสามารถเปิดพร้อมๆกันได้อยู่ที่นะครับ60ถึง80 หัวต่อโซนกรณีที่ลูกค้านะครับปลูกต้นไม้หรือว่าทำสวนอยู่ประมาณสัก 400-500 ต้นก็แบ่งโซนเปิดโซนละประมาณ 80 หัว นะครับเปิดหลายๆโซนนะครับแล้วก็ปั๊มรุ่นนี้นะครับมีคู่มือการติดตั้งก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับคู่มือการติดตั้งนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจเบเกอร์พี่หมีขึ้นไว้ให้แล้วต่ออนุกรม3ขนาน2แล้วก็มาต่อผ่านเบเกอร์แล้วก็ต่อเข้ากล่อง control ปั๊มได้เลยนะครับกรณีที่เป็นนะครับแพ็กเกจ full option นะตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่านะครับก็ต่ออนุกรม3แผงนะครับแล้วก็มาขนาน2นะครับแล้วก็ไปต่อผ่านตู้เหล็กได้เลยนะครับแล้วก็ปั๊มรุ่นนี้นะครับตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าวิศวกรหรือว่าช่างต่อไว้ให้หมดแล้วนะครับท่านสามารถนะครับติดตั้งตามคู่มือนี้ save หน้าจอไปใช้กันได้เลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับทุกท่านครับ และนี่ก็คือ 5 รุ่นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ที่ขายดีที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะ อาจารย์หมีจะมาสอนแล้วก็มาแนะนำนะครับ 5 รุ่นปั๊ม submerse หรือว่าปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับท่านที่สนใจเรียนรู้หรือว่าสนใจอยากจะนำโซลาร์เซลล์ไปใช้ในการลดต้นทุนในภาคการเกษตร ก็สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของอาจารย์หมีได้เลยนะครับ และสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้าอบรมโซลาร์เซลล์หรืออยากมีอาชีพ อยากมีรายได้นะครับ อยากเปิดเป็นร้านจำหน่าย ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็อุปกรณ์โซลาร์เซลล์หรืออยากสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับกับโรงงาน Handuro Thailand นะครับก็สามารถนะครับติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ไลน์ ID @AECBand นะครับหรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับสำหรับในวันนี้นะครับ อาจารย์หมีก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับ